เริ่มต้นด้วยคำถามใหญ่ที่หลายคนอาจไม่เคยนึกถึงเลย หากระบบบัตรทองในกรุงเทพเปลี่ยนไปแบบยกเครื่องทั้งผู้ป่วย และโรงพยาบาล จะได้รับผลอย่างไร และนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของนพรัตน์โมเดล โมเดลที่หลายฝ่ายจับตามอง เพราะมันอาจเป็นก้าวสำคัญในการแก้ปัญหาบริการสาธารณสุข ในพื้นที่กรุงเทพตะวันออกแต่ก็เต็มไปด้วยประเด็นชวนถกเถียงไม่น้อย แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องมันไม่ได้ง่ายแบบที่คิด เพราะกระบวนการเตรียมตัวของโรงพยาบาลนพรัตนราชธานียังอีกยาวไกล และมีความเสี่ยงเกิดความโกลาหลหากเร่งเปิดให้บริการโดยไม่พร้อมเต็มที่ นพรัตน์โมเดล ความหวังใหม่ของผู้ใช้บัตรทองในกรุงเทพตะวันออก เมื่อคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช เห็นชอบแนวทางกระจายภาระการรับผู้ป่วยบัตรทองในกรุงเทพมหานคร ไปยังโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข ทั้งในพื้นที่กรุงเทพ และจังหวัดปริมณฑลใกล้เคียงสิ่งที่ตามมาคือการผลักดัน นพรัตน์โมเดล ให้เป็นระบบนำร่องโดยมีโรงพยาบาล นพรัตนราชธานีเป็นแกนกลางดูแลประชาชนกว่า สามแสนห้าหมื่น คนหรือราว สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ผู้ใช้สิทธิบัตรทองทั้งหมดในกรุงเทพ แนวคิดนี้คือการทำให้การส่งต่อผู้ป่วยการรับรักษา และกระบวนการบริการต่างๆ ในพื้นที่โซน ตะวันออกมีจุดประสานงานหลักเดียวที่ชัดเจนลดความสับสน ลดการเดินทาง และเพิ่มความคล่องตัวของระบบ ทำไมต้องรอถึงตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แม้จะเป็นโมเดลที่คาดหวังสูงแต่นายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์ อธิบดีกรมการแพทย์ย้ำชัดว่า ตอนนี้โรงพยาบาลยังไม่พร้อม กว่าจะรองรับผู้ป่วยบัตรทองเพิ่มอีก สามจุดห้า แสนคนได้ต้องเตรียมตัวหลายด้านเช่น ปรับปรุงโครงสร้างระบบงานภายใน จัดทีมแพทย์พยาบาลและเชื่อมเครือข่ายคลินิกเอกชน พัฒนาระบบส่งต่อ refer ให้ราบรื่น รองรับผู้ป่วยสิทธิ์อื่นๆ ซึ่งยังคงต้องดูแลคู่ขนานกันไป หากเปิดระบบโดยไม่พร้อมโอกาสเกิดความวุ่นวาย และกระทบผู้ป่วยมีสูงมาก จึงต้องให้เวลาขั้นต่ำ หก เดือนเป็นอย่างน้อย โดยคาดเริ่มภายในงบประมาณปี หกเก้า หรือเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตัวเลขที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ นพรัตน์ขาดทุนจากบัตรทองกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปี นี่แหละประเด็นที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นมุมนี้มาก่อน ที่ผ่านมาโรงพยาบาลนพรัตน์ต้องแบกรับภาระการรักษาผู้ป่วยบัตรทองจนรายรับไม่พอรายจ่ายทุกปี โดยเฉพาะกรณีที่ต้องส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลใหญ่เช่น ราชวิถี จุฬาลงกรณ์ ศิริราช เพราะบางเคสเกินศักยภาพในการรักษาต่อแต่โรงพยาบาล ต้นทางยังต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายบางส่วน ทำให้เกิดภาวะขาดทุนสะสมเฉลี่ยเกือบ หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปีและเคยสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ในปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำถามคือ หากระบบใหม่ยังจัดงบประมาณแบบเดิมโรงพยาบาลจะยิ่งแย่ลงหรือไม่ ข้อเสนอสำคัญที่จะทำให้นพรัตน์โมเดลเดินหน้าได้จริง นายแพทย์ณัฐพงษ์เสนอแนวทางสองประเด็นหลักที่หลายคนมองว่าอาจเป็นจุดถกเถียงใหญ่ได้แก่ หนึ่ง ขอรับงบชดเชยบริการผู้ป่วยนอก control เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันอัตราอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด บาทต่อคน แต่อปสขไม่เห็นด้วยที่จะให้เต็มจำนวนโดยต้องการกันไว้ ห้าสิบ บาทต่อคน เพื่อเฉลี่ยความเสี่ยงและกระจายเงินในระบบเขต นี่คือจุดที่หลายฝ่ายเริ่มไม่เห็นตรงกัน สอง ระบบการส่งต่อทั้งหมดต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของโรงพยาบาลนพรัตน์ หากรักษาเองได้ก็ต้องรักษา หากเกินศักยภาพก็ส่งต่อบัตร โรงพยาบาลจะต้องตามรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่อเนื่องอย่างเป็นระบบชัดเจน หากทำได้จริง ผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นคือ ระบบปฐมภูมิในกรุงเทพมหานครแข็งแรงขึ้น ลดการใช้บริการเกินจำเป็น overuse ประหยัดงบประมาณรวม ลดการเดินทางของผู้ป่วยออกนอกพื้นที่ ผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเมื่อเริ่มโมเดล ผอ.โรงพยาบาลนพรัตน์นายแพทย์ปิยวัฒน์ เลาวหุตนนท์ระบุว่า หากระบบใหม่เดินจริง ผู้ป่วยนอกเพิ่มขึ้นวันละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จังหวัดส ผู้ป่วยในเพิ่มขึ้นราว ยี่สิบ คนต่อวัน ปัจจุบันโรงพยาบาลให้บริการผู้ป่วยนอกสูงสุดแล้วเกือบ หนึ่งพัน คนวัน ต้องขยายวอร์ดอายุรกรรมศัลยกรรมเพิ่มเติม และที่น่าห่วงที่สุดคือ บุคลากรขาดแคลนอย่างหนัก เพราะเพิ่งมีพยาบาลเกษียณพร้อมกันถึง สี่สิบห้า คนในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ทำให้ต้องเร่งรับพนักงานเพิ่มเพื่อไม่ให้มาตรฐานการรักษาลดลง เครื่องหมายอัศเจรีย์สีดำตัวหนาคำถามสุดท้ายที่อยากชวนทุกคนคิด คุณคิดว่านพรัตน์โมเดลจะช่วยแก้ปัญหาบัตรทองในกรุงเทพมหานครได้จริง หรือเป็นเพียงการย้ายภาระไปยังโรงพยาบาลหนึ่งเท่านั้น แล้วคุณเชื่อว่าโรงพยาบาลจะพร้อมรองรับคนเพิ่มอีก สามแสนห้าหมื่น คนภายในปีหน้าไหม คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็บอกได้เต็มที่